เคยฟังนิทานที่พระรุ่นนู้นนานนักหนาหลายสิบปีก่อนนะ หกสิบกว่าปีก่อนเคยเล่า ว่ามีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง พระมเหสีตาย สวรรคต ก็ทำบุญมากมาย ให้พระมเหสี ทำบุญเสร็จแล้วก็ไปถามพระว่า มเหสีได้บุญเยอะไหม บอกได้ไม่เยอะ ได้บุญน้อยน้อย เพราะเวลาพระเจ้าแผ่นดินนี้ทำบุญนะเกณฑ์ วันนี้ให้ เมืองนี้เป็นเจ้าภาพวันนี้เมืองนี้เป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยเกณฑ์เกณฑ์เข้ามา เงินทองที่เอามาทำบุญ ก็ไปเก็บภาษีเข้ามา ไม่ได้มีน้ำพักน้ำแรง ได้บุญน้อย พระมเหสี ยังไม่ขึ้นสวรรค์เลย พระเจ้าแผ่นดินนั้นก็เลยปลอมตัว ไปเป็นคนแจวเรือจ้าง ได้เงินมาไม่กี่เฟือง เอาไปทำบุญพระบอกโอ้ได้บุญเยอะเลย ไม่ได้ใช้เงินเยอะแต่ว่า ทำด้วยความตั้งใจจริงๆอยู่ที่เจตนา เจตนาเป็นตัวกรรม งั้นเราบางคนไม่มีเงิน ก็ไม่เดือดร้อนอะไร เราสามารถทำบุญได้ คนจนๆไม่มีโอกาสทำไง อนุโมทนา อนุโมทนาก็คือยินดี ที่เขาทำความดี ถ้าเรายินดีที่เขาทำความดีเราก็ได้บุญนะ แล้วก็ ในส่วนของคนทำดี ถ้าทำแล้วใจกว้างก็ได้บุญเยอะ เป็นบุญซ้อนเข้าไปอีก อย่างเราทำความดีอะไรมา เราก็ไปบอก คนซึ่งเราคิดว่าถ้าเขารู้แล้วเขาจะยินดี เราก็ไปบอกเขาให้อนุโมทนาบุญนะอะไรเงี้ยเขายินดีเขาก็ได้บุญด้วยเราเป็นคนบอกเราก็ได้ด้วย บางคนทำบุญแล้วใจแคบ ไม่อยากบอกคนอื่น กลัวบุญจะ ถูกแบ่ง บุญไม่ได้กระพร่องกระแพร่งอนาถาแบบนั้น เวลาเราทำบุญนะมันเหมือนเราจุดเทียนขึ้นเล่มหนึ่ง แล้วเราบอกให้คนอนุโมทนานะเหมือนเขาต่อเทียนนะเอาเทียนมาต่อไฟจากเรา แสงสว่างในภาพรวมมันเพิ่มขึ้น งั้นบุญ พลังของบุญเนี่ยมันแรงขึ้นถ้าเรา ทีแรกไหนแสงของเราริบหรี่ริบหรี่เราก็ชื่นใจดีกว่าไม่มีแสงเลย คราวนี้แหมสว่างทุกคนมีเทียนคนละเล่ม ใจเราเบิกบาน นึกถึงภาพที่สนามหลวงอะ วันเฉลิมแต่ก่อนนะจุดเทียน ทุกคนมีเทียนคนละเล่มดูแล้วหน้าเบิกบาน ถ้าอยู่กลางสนามหลวงเราถือเทียนของเราอยู่คนเดียวนะดูว้าเหวนะ งั้นเวลาทำบุญนะอย่าใจแคบ ทำบุญ บอกคนอื่นเผื่อแผ่คนอื่น ก็จะได้บุญเพิ่มขึ้นไปอีก